สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะคะในวันนี้ดิฉันเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกม Identity V ครั้งนี้นะคะเราจะมาเล่นโมอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นโมหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราเล่นไอเดนเนี่ยคือเราจะพยายามแบบว่าไม่อยากแบบเล่นตัวซ้ำกับเพื่อนค่ะก็คือเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าตัวไหนใครเล่นเหรอเราจะไม่เล่นซ้ำนะครับเพราะว่าเราไม่ชอบค่ะเดี๋ยวมีคนมาแย่งซีนเนาะรู้สึกว่าด่านที่เราได้เนี่ยจะเป็นอะไรวะสวนนุกทางแสงจันทร์กับทุกคน ด่านสวนนุกเนาะ ไอ้หัวโง่ไม่มือกดนี้กูรออยู่ห้างแล้วชาติกดตาแล่มันไม่กอดชาติ เออ ดูตัวไม้ว่าไม่กอดอยู่คนเดียวโบขี้ดำชาติ เฮ้ยนานแล้วนี่มึงเช็ดกระจกนี่มึงเช็ดอะไรนักหนาวะ รออยู่ให้นึงแล้วเร็วๆตาแล้วเวลาที่เหลือไอ้กูเกิลนี่ให้กูเกิดไกลๆนี่แต่อย่าให้กูเข้าไปไกลอะไรหันขนาดนั้นรู้มากๆว่ามันตายง่ายขนาดไหนชาติเออเกิดตรงนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าไม่รู้แหละกูเกิดตรงไหนกูก็ตายต่อโพกเดียวแหละเออนกไข่ว่ากูลำคาญเหยียดแม่เหยียดนกมึงใช่ไหมนี่แม่เฮ้ยดำก็ดำชาติโอเคกันทุกคนไม่ต้องไปด่ากันเนาะ มีพันธมิตรไว้เยอะๆก็ดีกว่า เขาไม่รู้หรอกว่าเราเปิดไมค์อยู่ <laughs> ไม่แต่ไม่เคยเห็นใครเปิดไมค์ในเกมนี้ เพราะว่ามันเริ่มมันอาจจะเป็นความแตกต่างทางภาษาค่ะทุกคนเกมนี้ไม่ได้มีแค่คนไทยอย่างเดียวที่เล่นมีทั้งคนเอ่อคนเวียดนามคนจีนคนอะไรก็เล่นเพ่เนาะรู้สึกว่า hunter นะคะจะเป็นเกรดกับปลาหมึกเนาะ โอเคเราปั่นไปก่อนปั่นกันสามตัว สภาพชาติ <laughs> เพื่อนเพื่อนด่าตายแล้วพนีไม่เป็นไรค่ะช่างแม่งเนาะ กูอยากได้แต้มค่ะ เพื่อนจะด่ากูยังไงกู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 ก็ไม่แค่กูอยากได้แต้ม รู้สึกว่าตอนนี้นะครับบุรุษไปรษณีย์ก็จะจมแล้วค่ะแต่ว่าเราเนี่ยน่าจะไปซับก่อนดีกว่าเนาะ ตอนนี้คือปั่นเสร็จแล้วเพื่อนมาเร็วจะมาช่วยแล้ว เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนวิ่งมาเร็วเดี๋ยวเรามาช่วยเอาอยู่นี่ไงเพื่อนระวังเพื่อนระวังจุ่มระวังไปไปไปเดี๋ยวกูบังให้เดี๋ยวกูบังให้เดี๋ยวกูอิสลามให้ เพื่อนหวยหวยหวยเพื่อนหวยหวยกลับมาเออเอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวกูบังกูบังกูบังเอ้าเหยียดแม่เหยียดใส่ว่ากูอยู่แค่อีตาย เสื้อไปตัวไอตัวนั้นไก่ตายโฮงเลยเหยียดแม่ยังจะโดนเลย แต่ที่กูอยู่แค่แม่งไม่โดนเอาเดี๋ยวกูหิ้วให้เพื่อน เพื่อนยื้อไว้ก่อนถ้าเดี๋ยวหิ้วให้ เหยียดแม่เหยียดไม่ทันว่ะ ไรวะ ตอนนี้นะครับทุกคนเครื่องเซ็ตไปแค่เครื่องกูเครื่องเดียวเองเอาจิบหายแล้วเพื่อนโอเคไหมนี่นักบุญหอม นักบุญหอมไว้ไหม กลัวแม่งไม่น่าไว้ว่ะกูไปซื้อของก่อนมีตังอยู่ห้าพันซื้อน้ำยาวิ่งเร็วได้ครับทุกคนหรือว่าน้ำเคี้ยวเนาะ น้ำยาวิ่งเร็วเนี่ยจะทำให้เราวิ่งเร็วมากขึ้นครับเออก็ถูกไหมน้ำยาความเร็วก็ต้องวิ่งเร็วเลย เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเอาไม่ทันลาว แม่เฮ้ย แล้วเครื่องแม่เฮ้ยคือตอนนี้คือเลือตั้งหกเครื่องเซ็ตไปแค่เครื่องเดียวเอง ลมไปสามคนอะตอนนี้ใส่เครื่องมันช้าปะนี่วะหรือว่าพวกกูลุมปั่นกันสามคนมันก็เลยเร็วสุดแล้ว เดี๋ยวช่วยคนนี้ปั่นก่อน อ่าสวัสดีค่ะสาวทำอะไรอยู่ตอนนี้ ปันเลยอีเปรตเอาอ่าคนตายทุกคนก็เป็นก็เป็นพันนีแหละครับทุกคนคืออันนี้คือถือว่ายังไม่ยาบนะครับทุกคน <laughs> ยังไม่ยาบทีนะคนตายก็ใช้ชีวิตแบบนี้เป็นประชีพประจำวันเลยค่ะคือแบบจะด่ากันจะอะไรคือแบบคำด่าคำแรงๆในภาษาอื่นนี่คือเป็นปกติของภาคใต้ค่ะทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนเวลาของน้ำพุน้ำหอมนี่ก็แค่หมดแล้วเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะผู้รอเอ้ไม่ใช่ผู้ยังรู้เซตเนี่ยมันจะไปเฝ้าแบบลุ่มละไม้ กูเลน่าแล้วแม่งน่าจะลุ่มไอ้โบนี่ <laughs> เติ้นเห็นใจเรามั่งแม่เอ้ยยังจะลุ่มเลย ปลามึกก็ปลามึกเกตก็เกตแค่นี้ตัวเดียวก็อีตายโห้งละชาติยังจะลุ่มลาวเพื่อนวิ่งไปโดยเกตมันมา เดี๋ยวไอ้ยังรูนช่วยเองก็ได้ เออไม่เป็นไรนะยังรูเดี๋ยวเราช่วยเองก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว ไอ้ปลามึกแม่งกลับมาเฝ้าในเลยนั่นไงกูมาแล้วมันสตอมาแล้วเหยียดแม่เหยียดอีปลามึกมึงมึงมึงไม่ต้องมาทำเท้าเรื่องของกูชาติไปเลยไป แม่เฮ้ยมันโอ๊ยเกือบ <laughs> ดีเหยียดแม่เหยียดไม่โดน เหลือห้าวิก่อนทุกคน ช่วยได้ไหมวะ โอ้ยแม่เอ้ย มึงสัตว์โน้ตตามึงสัตว์โน้ตตาเดี๋ยวกูช่วยเออไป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 เพื่อนไป แม่เอ้ยเกือบไปแล้วชาติเพื่อนวิ่งไปเร็ว ไอ้หยาไม่รู้มันนี่ไว้ไหมตอนนี้มันเจ็บนักเลยครับทุกคนมันโดนตีเดี๋ยวมันก็ลอมแล้วเดี๋ยวเราต้องฮิวตัวเองก่อนเพื่อนระวังนวดอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนเออเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไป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 เลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวบังให้เออสวย สวยกับเพื่อนสวยไปเลยไปเลยเดี๋ยวฮิวตัวเองก่อนฮิวตัวเองก่อนนะเพื่อนนะ เสียวตาย กองหน้ามายืน standby เราแล้วค่ะแต่ว่าเรียบร้อยเพื่อนกองหน้า จัดเลยไป เอามันมันโรมันโรมาไอตัวนี้ แม่เอ้ย อย่าร้อยนักแรงนะอิมบะมึกมึงอย่าเอิ้นนักแรง เพื่อนชนเลยชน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 เออสวยเดี๋ยวเราไปช่วยบล็อกเดี๋ยวเราไปช่วยบล็อกเดี๋ยวเราไปช่วยบังให้ไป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 เพื่อนไปเออสวยเหยียดแม่ไอกองหน้าโดนแทน เพื่อนอ้าว ใส่มาโดนกูวะเลยนุ่นก็เรียกนกกันลาวนะ แม่เอ้ย ใส่มันอยู่ปนีวะ เอาเพื่อนเดี๋ยวเราฮิวให้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฮิวเซ็ตเนี่ยคือเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเลยนะเพื่อนเคตายล่ะ เอ้ยมันวิ่งมาทางนี้แล้วเพื่อนกูเล่ก่อนเล่ก่อนเล่ก่อนเอาเรียบร้อยเพื่อนจัดการเลยเอาเลยเอาเลยเลยไปเออสวยสวยค่ะสวยเดี๋ยวเดี๋ยวไปบังให้ก่อนบังให้ก่อน ยอดห้วยกับเพื่อนห้วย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 เออเก่งมากเก่งมากเก่งมากเอาเลยเดี๋ยวใครไปช่วยไอ้นักบวชบ้างนี้กูไปช่วยเองก็ได้ชาติ เย็ดแมมเย็ด กูช่วยเองก็ได้แม่เอ้ยมีใครมาช่วยเลย โอเคนาทีกูแล้วตอนนี้เพื่อนมาช่วยแล้วเอาลอยยังรู กูควรทำไงดีกับไอ้ยังรูอีนี้ เอาเพื่อนเอาเดี๋ยวฮิวก่อนนี่ก็ได้ โอเค คือแบบ เราเป็นหมอที่ดีเอาเพื่อนรีบวิ่งไปเร็วเพื่อนมันมาแล้วแม่เฮ้ยกูขอโทษกูไม่ทันสังเกตว่ามันมาแล้ว คือเพื่อนมันต้องมันต้องไปย่อก่อนนะแล้วมันถึงจะออกได้แต่คือไอ้นี่คือแบบเราเป็นตัวช่วยเราแบบยึกยักได้นะครับทุกคนชิบหายแล้วกูต้องแป๊บนึงนะเพื่อนนะกู กูควรทำไงดีว่าใครก็ได้มาช่วยกูแทนกูที่ตากูไม่ไหวแล้วดิ ตัวเดียวไม่ไหวเพื่อนโอ้ย ทันไหมวะเพื่อนทันไหมเอา กูขอโทษยังรู้ โอ้ย กูตกใจหมดไอ้เกรดเย็ดเอาไม่โดนเราอุ้ยตายแล้วเย็ดไม่เย็ดอืมเรียบร้อยไม่โดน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 เกือบไปแล้วเอาไอ้นักบวชมึงโดนอะไรลาวเนาะ ทำไงดีวะเพื่อนรีบช่วยเร็ว กูช่วยแทนก็ได้ โอ้ย เจ็บ เอา โอ้ยฮัลโหล ไอ้เกรดแม่งตามกูมาแล้วตรงนี้ชาติ นั่นแหละมันรู้ดีแล่มันแล่มันอะว่ายน้ำออรอมาแล้วชาติ มึงอย่าออรอไงไอ้เกรด กูซวยกับมึงเลยกูกูซวยกับแม่มึงด้วย โอ้ โอ้ยฮัลโหลตายผ่อน เฮ้ยโอเคมีคนมาช่วยอยู่มีคนมาช่วยอยู่แต่ว่า hunter มาแล้ว hunter มาแล้วเพื่อน เดี๋ยวไม่ต้องรีบก็ได้นะไม่ต้องรีบก็ได้ โอเคไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอามีปืนด้วยขอบคุณมากค่ะ มีตัวทองกันลาวแม่เฮ้ย ไม่ใช่ตัวทองนะเอาขี่มาเคลือบตัวชาติอีนี่แม่งซอกปอกตามกูมาแล้วก็ตามกูมาแล้วยัดแม่มันเอากูไว้ได้แน่ทรงนี้ กูเป็นหมออยู่ด้วยไง แม่เอ้ยมันรู้มากไอ้ตัวนี้ โอ้ยน่ามีฮอกลาว แม่เฮ้ย เออไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปหาเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเอออย่างนั้นแหละเพื่อนเก่งมาก เฮ้ย กองหน้าช่วยกูทีที่ยังรู้แม่งช่วยกันจังจัดช่วยกูก่อน ตามกูบ้านแล้วนี้โอ้ยกูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูต้องอ้อมก่อน เหยียดพอง ไม่ไม่ไม่อ้อมก่อนอ้อมก่อนอ้อมก่อนเปิดระวังน้ำเปิดระวังน้ำ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เออโดนไปไข่เปรต โอ้ยกูขึ้นไปก่อนขึ้นทันไหมวะ มันไอ้นั่นน้ำแล้วรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น ไปลงไป เออไม่ได้เด็กวาวไปไข่ดอกมันตามกูมาเลยมาว่ากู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 เป็นหมอมันจะเอาไว้ได้ไงมันไม่อยากให้กูไปอยู่ตัวเอง เดี๋ยวอยู่ก่อน ไอ้ย่ามันเอามาแล้วเอาเพื่อนบาร์เทนเดอร์ระวังมึงโอเคไหมนี่มาหากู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 เร็วๆหอกมือยาวไปไหนไอ้เกตเหยียดแม่เหยียดเฮ้ยกูไปก็ได้กูไปก็ได้ค่ะกูไปก็ได้ เพื่อน กองหน้าฝากช่วยเพื่อนกันนะตอนนี้ไม่ไหวแล้วเด้ อีตายแล้วอยู่ตัวเองก่อนอยู่ตัวเองเสร็จเดี๋ยวค่อยซื้อของแล้วก็ไปช่วยเพื่อน ตอนนี้เครื่องเหลือแค่เครื่องเดียวกันทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือไม่รู้ว่ามีใครปั่นบ้างไหมเนาะอ๋อมีนักบอลยิงปั่นอยู่จะอยู่สองเปอร์เซ็นต์แต่เหมือนกับว่ามันโดนไล่ลาวโอ้ยเจ็บกันนักว่าเลยตอนนี้ รู้สึกก็มีแค่เราคนเดียวนะครับที่พร้อมที่จะช่วยเพื่อนโอเคทางงานก็ซื้อของก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราก็จะไปช่วย ตอนนี้คือเหลืออีกยี่สิบวิท่านแต่ว่าไอ้บุรุษไปรษณีย์จะมีใครช่วยมั่งไหม ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้คือซื้อปืนก่อนอ๋อมีมีมีสวยสวย สวยเลยเดี๋ยวคนนี้เราช่วยเองกองหน้ายื้อไว้นะกองหน้าอย่าเพิ่งตาย มันนี่กลับมาเฝ้าไหมวะไม่น่าไม่น่าไม่น่า หรอกโอ้ยมันเห็นกูลาวมันมันไม่ได้เอามันเอากูนี่แหละ มีพุงใช่ไหมกูห้วยค่ะกูห้วย <laughs> วาวไปค่ะ เฮ้ย ระวังไม่ไม่ไม่ยังก่อนยังก่อน เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นโอ้ย โอ้ยรีบไปเลยเพื่อนรีบไปรีบไปเอาปิดวิ่งติดแล้วเพื่อนเพื่อนกู เพื่อนรีบวิ่งแล้วเพื่อน เอามีปืนกันลาวเนาะ มีปืนกันลาวเมลเฮ้ยเกรดน้ำมึงยิงกว่ากำแพงเมืองจีนเลยกูว่า เฮ้ยลอมน้ำอีไหนอะ บาร์เทนเดอร์นี่ไม่รู้ไว้ไหมค่ะทุกคนอืมเรียบร้อยไม่รอดนาวาวต้องปล่อยเพื่อนคนนี้คือไม่ไหวจริงๆแล้ว เพื่อนก็โทษนะคือเราไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวจะลองช่วยดูค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนาะ ตอนนี้คือไม่มีอะไรช่วยตัวเองเลยอะคือแบบพามาแต่ปี้อะค่ะทุกคน <laughs> พามาแต่เข้มกับปี้ รู้สึกว่าจะมีคนไปช่วยอยู่นะคะทุกคนทางนั้นคือเรามา ซื้อของช่วยตัวเองกันก่อนเนาะ คือหน้าว่าประตูนี่คือไม่น่าได้ออกแล้วอะต้องออกทางลับอย่างเดียว แต่คือไม่รู้ว่าอีรอสกี่คนตอนนี้คือเหลือแค่หกคนแต่ว่าสภาพแต่ละคนคือไม่น่าจะรอดอะ ใกล้ตายแล้วแต่ละคน อืมเรียบร้อยนุ่นตายแล้วแน่เลยไอ้บาร์เทนเดอร์ เรียบร้อยครับบุรุษไปรษณีย์ไปแล้วค่ะ นางห้องวี่ใต้ดิน ไม่มีใครไปช่วยบาร์เทนเดอร์ก็ตายแล้ว เฮ้อเอาไงดีนี่ตอนนี้เหลือสี่คนแล้วครับทุกคน นาว่าประตูไม่ได้ออกแล้วต้องออกทางลับอย่างเดียวโอมมีคนโทรมาหลับก่อน ทางลับอยู่ตรงอ๋อตรงนู้นเนาะตรงกลาง map นะครับทุกคนนาว่าจะเป็นตรงแถวสไลเดอร์เนาะกูว่าตรงนี้ชีเลเดอร์มันโดนไล่อยู่แน่เลย <laughs> โอเครอไว้นะเพื่อนนะเครื่องแกเสร็จแล้ว มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเปลี่ยนมา teleport เหย็ดแม่ดีก่อนไปเพื่อนเลยไป โอเคสวย ปลาหมึกตะไลกูมาแล้วค่ะเพื่อนมันเข้าวาร์ปมันไปแล้วมันเข้ารูปมันไปแล้วแต่กูนี่แหละไม่รอดอีดอกกูลากเข้าไปไกลๆกูลากเข้าไปไกลๆ มึงอย่านะถ้ามึงจะไล่กูมันต้องมาตรงนี้ โอเคไม่เอาด้วย เออทุกคนเอาไงดีวะ ตอนนี้คือ ทางลับอยู่ตรงนั้นใช่ไหมตรงสไลเดอร์โอเค น่าว่าตรงนั้นจริงค่ะทุกคนทางนั้นเราน่าจะต้องเปิดรูมมาแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวในชีเลเดอร์ขอขอซื้อแฉลงก่อน ตอนนี้คือเราจะต้องออกรูมอ่ะไม่น่าจะเปิดประตูได้แล้วเดี๋ยวเราซื้อแฉลงก่อนแล้วเดี๋ยววนกลับไปช่วยนะ คือไม่รู้นะว่าทางลับตรงนั้นอ่ะคือ hunter มันเห็นหรือยังคือถ้ามันเห็นแล้วเนี่ยคือมันก็กลับมาเฝ้าได้อ่ะ ยิ่งเป็นปลาหมึกมันก็วางมดวางอะไรอ่ะ ตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนที่เหลือคือเอาเรียบร้อยตายกันหมดแล้ว ทางนักบวชทางอะไรตายหมดแล้วค่ะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจัดวิช่วยเชลเดอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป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 งัดลุ่มนะครับทุกคนผ่านน้ำหอมมากันเนาะกูไม่ยอมเซ็นน้ำหอมไปหรอกโอเคโอเคเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาแล้วจ้าไปเลยเพื่อน รอลงหลุมเนาะ โอเคเดี๋ยวกูงัดให้ มึงอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องไปไหน มึงรอมึงรอมึงรอเอาอีกนักบวช เรียบร้อยเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวไกลเสร็จแล้วมึงอย่าเพิ่งไปมึงมึงอยู่ตรงนี้ก่อนมึงไปไหนล่ะนี่เพื่อนมึงกลับมาก่อนเพื่อน เอาเรียบร้อยพันนี่เรียบร้อยค่ะ เพื่อนมึงไม่น่าไปเลยมันแป๊บเดียวนี่ไอ้นักบวชตรงมึงหลังตรงมึงอะตอนนี้มึงรีบไปก่อนไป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 นักบวช วิ่งวิ่งวิ่งเข้าลุมเข้าลุมเข้าลุมระวังไอ้นักบวชเรียบร้อย เพื่อนกูขอโทษกูไปก็ได้ ไอ้ย่าทุกคนรอดคนเดียว ไอ้ย่า สรุปคือคนเดียวล้มก็คือเรานะครับทุกคนที่เหลือคือตายหมดโอ้โหเพื่อนเรียบร้อย ไม่อยากดูแล้วอุบาตาแรง โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากดูวิดีโอใหม่ๆเนาะก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็รอชมกันนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย